ไม่ได้ยิง ไม่จริง ไม่ได้ก่อกำแพงเอาไว้ ไม่
นี่เนตแกเห็นหน้าผู้ชายคนนั้นปะ
เห็น ตางี้นะแทบถลนออกมานอกเบ้าจะกินแกให้ได้
ก็คนมันน่ากินน่ะ
โอ้ย แต่ ทำไมเงียบไปไม่มีสัญญาณตอบรับจากผู้ชายที่แกอ่อย
อ่ะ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  รอสักครู่เพราะว่าไม่มีคำว่าพลาดใน agenda ของเขมิกจ้ะ หนึ่ง สอง สาม
ระวังครับคุณ
ขอโทษค่ะ
เป็นอะไรมากไหมครับ
ไม่เป็นค่ะ อ๋อ
ระวังครับคุณ
ขอบคุณค่ะ ไหวค่ะไหว
ค่อยๆเดินนะครับ
ค่ะค่ะ อ๋อ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กได้อีกเพื่อนฉัน
เออ ปล่อยเถอะค่ะเดี๋ยว แฟนที่ดุมากของคุณมาเห็นเข้าแล้วเขาจะไม่พอใจ
เขาไม่รู้หรอกครับ กำลังสนุกอยู่กับเพื่อนข้างใน
ฮะ อย่าบอกนะคะว่า แฟนเผลอแล้วออกมาเจอดาวอ่ะ
คุณดาว ชื่อเพราะจังเลยนะครับ เหมาะกับหน้าตาเลย เหมือนดาวที่เจอจรัสอยู่บนฟากฟ้า ผมอยากจะคว้าดาวจังเลยครับ
อืม คืนนี้ดาวสวยดีนะ
อือฮึ แต่สวยน้อยกว่าน้องน้ำหวานเมื่อกี้ว่ะ
นี่ที ตอนนี้รีสอร์ทแกใครดูแลอยู่วะ
เอ้าจะมีลูกจ้างทำไมวะถ้าฉันไปไหนบ้างไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าแกเป็นเจ้าของธุรกิจนะเว้ยแกควรจะดูแลธุรกิจของแกอย่างใกล้ชิด
แบบแกเนี่ยนะ
เออ
นี่แบบแกเนี่ยเขาเรียกว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไม่ลืมหูลืมตาแล้วก็ไม่มองว่าใครอยู่ใกล้ๆแล้วพร้อมที่จะเป็นแฟนเว้ย
พอเลยอย่านอกเรื่องแล้วก็อย่ามาหลอกด่าฉัน
นี่ไม่ได้หลอกด่านะนี่ด่าเลยนะ ไอพี่แสงแกเคยสนุกสนานกับชีวิตที่ติดจะเป็นเพลย์บอยด้วยซ้ำนะเว้ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะหลังจากกลับมาจากเมืองนอกเนี่ยกลายเป็นฤาษีปลีกวิเวกแบบเนี้ย นี่มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลัง
เฮ้ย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 พอเลย
โอ้ สงสารน้องน้ำหวานเขา
แล้วเลขาฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยวะ
โอ้โหนี่เขาอยากจะเกี่ยวกับแกเต็มแก่นี่แกดูไม่ออกเหรอวะ
แล้วฉันน่ะดูออก แต่ว่าฉันไม่สน
นั่นไง
แล้วแกเลิกพูดได้แล้วนะ ไม่งั้นคืนนี้ฉันจะไล่แกให้ออกไปนอนข้างนอกไอทีเด็ด โอเค
ไหนวะกันไหนวะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เกินเรื่องใหญ่หรอครับในหัว
นี่ไงนี่มันจะมีสักวันไหมฮะที่พวกแกจะไม่หาเรื่องมาให้ฉันอ่ะ นี่อย่าบอกนะ ว่ามีตัวไหนตาย
ห้าไม้ตัวไหนตายครับ
แล้วไป
แต่หายตัวไปครับในหัว
เฮ้ย หาย
ปล่อยดาวเถอะค่ะดาวเป็นผู้หญิงนะคะทำแบบนี้อายเขาแย่เลย
แหม อายแล้วจะได้เหรอครับ
อุ๊ย ได้อะไรคะ
ก็ได้เบอร์โทรศัพท์คุณไงครับ เบอร์คุณเบอร์อะไรอ่ะผมอยากคุยกับคุณคุณดาว
เอาเบอร์หกไปก่อนไหมไอ้แฟนชั่ว
เอ่อดาลิงไม่มีอะไรจริงๆนะคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเหรอ แก แกจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
เฮ้ยไอ้เข็ม
แกจะไปไหนอ่ะหยุดเดี๋ยวนี้นะ หนี หยุด ฉันบอกว่าอย่าหนีไง
หยุดเถอะค่ะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
ฉันไม่ได้หนีแค่เปลี่ยนที่
ดีฉันจะได้ตบแกถนัดถนัดหน่อย
เห็นไหมคะ
นี่แกกล้าถีบฉันเหรอ
อ๋อทำไม ก็มาตบฉันก่อนทำไม
ก็เตือนแล้วนะคะแต่ไม่ฟังเองว่าให้หยุด
ปล่อยไม่ต้องมาช่วย
ก็ได้
แล้วแกจะปล่อยฉันทำไมเล่า
อ้าวก็บอกว่าให้ปล่อยก็ปล่อยสิคะ
นี่ แกกวนประสาทฉันใช่ไหม
นี่นี่นี่หยุดพล่ามสักทียายคุณหนูอัตใจ คนที่เธอควรจะเหวี่ยงเนี่ยนะไม่ใช่พวกฉันแต่เป็นแฟนตัวดีของเธอนุ่น ฉันทำตามหน้าที่แล้วก็ถือว่าสำเร็จแล้วด้วย เพราะฉะนั้นจ่ายมาหมื่นห้า ค่าจ้างทดสอบความมั่นคงของแฟนเธอ
อะไรนะ
ใช่ค่ะ แฟนคุณจ้างฉันให้มาอ่อยคุณ เพื่อพิสูจน์ว่าคุณกับเขาเนี่ยจะรักกันสักแค่ไหนเชียว และผลก็เป็นอย่างที่เห็น
คุณ ไอ้ผู้ชายหลายใจ ไม่รักจริง เห็นสาวๆสวยๆซึ่งอาจจะน้อยกว่าฉัน
เฮ้ย
ขอโทษ สวยเท่ากันก็ได้ เห็นสาวๆสวยๆไม่ได้ทำมาเป็นระริกระรี
หางกระดิกนิ้วกระดก เตรียมกดเบอร์โทรหาสาวสารเลว
หยุดไม่ต้องด่าฉันด่าได้คนเดียว
เฮ้ยผมไม่ได้
ไม่มีใครถามกับคุณเพทาย คนผิดไม่มีสิทธิ์แก้ตัว เพราะคาหนังคาเขา บอกว่าไม่ต้องด่าไงฉันด่าได้คนเดียว
โอ้ยนี่ ถ้าจะไปให้โอวาทก็ไปให้กันทีหลัง ตอนนี้จ่ายฉันมาก่อน หมื่นห้า
ฉันไม่จ่าย
เฮ้ย จ่ายเหอะ
ไม่จ่าย
ได้
เฮ้ย จะดีเหรอวะไอ้เข็มนั่นมันลูกสาวคนสุดท้องของเจ้าของบริษัทเราเลยนะเฮ้ย
ฉันไม่แคร์ต่อให้เป็นเทวดาหน้าไหนก็ช่าง ฉันไม่ชอบคนผิดคำพูด
มาแล้ว แก นายเขมิกฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแกได้ยินไหม
ผมก็เกลียดคุณพิสา
อะอะไรนะ
คุณนี่ร้ายกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะ แถมตอนนี้เนี่ย คุณยังดูน่าเกลียด อ๋อไม่ใช่สิดูไม่ได้มากกว่า
ตัวเองผิดอะยังจะมาป้อยอีกเหรอ
ถึงจะไม่มีเรื่องคืนนี้เนี่ยนะ ผมก็ตั้งใจจะบอกเลิกคุณอยู่แล้วพี่สา ผมเบื่อที่คุณคอยคุมผมแจ ไม่มีช่องว่างให้ผมหายใจ
โอ๊ยอย่าหวังค่ะจะให้ว่างก็ต้องตอนเขาไปทำธุระหนักในห้องน้ำเท่านั้นแหละค่ะ
แถมยังชอบออกคำสั่ง ทำเหมือนผมไม่มีสมอง
ไม่มีใครฉลาดเท่าคุณเพื่อนเขาหรอกค่ะคนอื่นต้องโง่ไม่งั้นไม่คบ
นี่ผมเป็นแฟนนะไม่ใช่ทาส
ทาสรักไงคะ
สเลอ ไปพ้นเลยไป เอ้ายังไม่ไปอีกบอกให้ไป
ไปไปไปค่ะ
เออ ผมขอเลิกกับคุณพิสา ต่อไปนี้ต่างคนต่างเดิน ผมจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงที่มีแต่ความสวยแต่ไม่อร่อยอย่างคุณอีก
แก เคมิก แกทำให้เพทายบอกเลิกกับฉัน เกลียดแก ฉันจะฆ่าแกนะเคมิก
โอ๊ย นี่ เสียเวลาเสียเหงื่อแถมยังโดนเบี้ยวเงินอีกนี่แกรู้ไหมนี่เป็นครั้งแรกนะที่ฉันโดนเบี้ยวเนี่ย เสียประวัติชิบเป่งเลย
เฮ้ยแต่นั่นมันลูกสาวเจ้าของบริษัทเราเลยนะเฮ้ย
ไอ้เนตร แกจะพูดประโยคนี้อีกนานไหม
เฮ้ยมันไม่คิดไม่ได้นะเว้ยมันถูกไล่ออกนะเฮ้ย
ไม่มีทางอ่ะฉันไม่ได้บกพร่องในหน้าที่ขืนไล่ฉันออกนะฉันฟ้องกรมแรงงาน
เฮ้ย
ไม่ต้องเฮ้ยแล้วขึ้นรถ
แกช้าๆสิฉันยังไม่อยากตายก่อนเจอเนื้อคู่นะ
แกเนี่ยหาแฟนผู้หญิงเถอะตอนนี้เหลือแต่ผู้ชายเลวๆเฮ้ย
ก็มองลูกสาวคนสวยแต่งตัวซะเปรี้ยวเห็นแล้วมัน
แม่ เห็บหมัดมันมาเกาะอยู่ไม่รู้สึกบ้างไง